สวัสดีค่ะปูเป้ EV Power นะคะ วันนี้ค่ะเป้จะพาทุกคนไปดูกับทีมงานของ EV Power กันว่ามาสำรวจหน้างานบ้านลูกค้าก่อนจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ทำอะไรบ้าง แล้วมีขั้นตอนอะไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะหลังจากได้รับข้อมูลจากลูกค้ามาในเบื้องต้นนะคะ ก็คือเราจะได้รับบิลค่าไฟย้อนหลัง 3 เดือน และได้สอบถามพฤติกรรมการใช้ไฟของคนภายในบ้านค่ะ ว่ามีลักษณะการใช้เป็นอย่างไร จากนั้นนะคะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าทีมงาน EV Power เขามีขั้นตอนการสำรวจยังไงบ้าง ตามเป้มาดูกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะคะ มากันที่ขั้นตอนแรกค่ะ จะเป็นการดูภาพรวมของพื้นที่ติดตั้งก่อน ทั้งประเภทหลังคา ขนาดพื้นที่ติดตั้ง และโครงสร้างหลังคาค่ะ ว่าสามารถรับน้ำหนักแผงโซลาร์เซลล์ได้หรือไม่ ดูมิเตอร์ไฟบ้านค่ะว่าเป็นไฟ 1 เฟสหรือ 3 เฟส เพื่อที่จะได้ออกแบบระบบให้ตรงกับระบบไฟบ้านนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ บ้านลูกค้าเป็นไฟ 3 เฟสค่ะ และต้องสอบถามลูกค้าก่อนเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าต้องการติดแบตเตอรี่เพิ่มเติมหรือ Optimizer เพิ่มเติมหรือไม่นั่นเองค่ะ ในขั้นตอนต่อมาเราจะมาดูที่ตู้ไฟของบ้านนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหน ดู main breaker ว่ามีโหลดอะไรบ้าง ในขั้นตอนนี้ก็เพื่อจะได้ออกแบบพื้นที่การวางอินเวอร์เตอร์และตู้ combiner ว่าจะติดตั้งตรงไหน และออกแบบการเดินแนวสายไฟว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะมาเก็บภาพมุมสูงกันค่ะ เพื่อให้รู้ทิศทางการรับแสงในช่วงเช้าและบ่าย จะได้นำข้อมูลทั้งหมดมาออกแบบการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้ผลิตไฟฟ้าได้ประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ เมื่อถ่ายครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ผู้สำรวจทั้งวิศวกรไฟฟ้าและวิศวกรโยธา ลงข้อมูลใน checklist เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถปิดงานและรายงานให้ลูกค้าทราบก่อนการติดตั้งได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเป้ก็ได้พาทุกคนมาดูกับขั้นตอนการสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หากใครนะคะสนใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยโฮมออฟฟิศโรงงานหรือโรงแรมนะคะ สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยค่ะ EV Power พร้อมให้บริการอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะยังไงเป้ก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผ่านทุกช่องทางของ EV Power ด้วยนะคะ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย